สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมมาร้านสยามวิสดอมครูซีน แปลว่า ภูมิปัญญาของประเทศสยามประมาณนั้นนะ วันนี้เป็นร้านของคุณ ชาคริตแย้มนาม แล้วก็บรรดาเชฟกระทะเหล็กทั้งหลาย นะครับ เช่นเชฟชุมพลแล้วก็เชฟหนุ่ม เป็นอาหารไทยที่แบบว่าเขาบอกว่าเป็นอาหารไทยที่ ปรุงพิเศษจริงๆ ปรุงพิเศษนี่คือเขาหาวัตถุดิบที่ดีที่สุดเอามาปรุงอาหารที่นี่นะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะผมได้รับข้อมูลมาแบบนั้นจากการที่สืบเสาะข้อมูลมา วันนี้ผมก็เลยมาลอง ถนัดแดกดู จะลองแดกดู เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบอาหารไทยอยู่แล้ว ด้วย แล้วก็ด้วยความที่ มีฝีมือของเชฟการันตีระดับเชฟกระทะเหล็กเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมีอะไรพิเศษ มากใจผมนี่ต้องการมากเลยอาหารที่มัน อร่อยแล้วก็สุดยอดของอาหารเนี่ย เขาบอกว่าที่เนี่ยจะไม่เหมือนใครในการปรุง ก็มาลองดูหน้าตาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แดกเลยดีกว่า เฮ้ย ทำไมกูต้องพูดเป็นทางการด้วยวะ ให้มันเข้าคอนเซ็ปต์เขาหน่อย นี่ มีผ้าด้วย จับอย่างนี้ นี่ถนัด ที่นี่อยู่ที่สุขุมวิท 31 แยก 4 นะครับ ต้องจองก่อนนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีเปิดมื้อกลางวันกับมื้อเย็นเท่านั้นนะครับ ก็คือ lunch กับดินเนอร์เปิดเป็นรอบ รอบแรกก็ 11 โมงครึ่งถึง บ่าย 2 นะครับ รอบเย็นก็หา 5-6 โมง 5-6 โมงเนี่ย ไม่รู้อะไปหาข้อมูลกันเอาเอง เอาเป็นว่าที่นี่เนี่ย คุณมาเนี่ยมีที่จอดรถแค่ 5 คันเองนะ ต้องจองก่อน แล้วก็อาหารเนี่ยมีเป็นคอร์สด้วย เป็นคอร์สก็คือมื้อกลางวันเนี่ย 1,900 บวกบวก กับมื้อเย็นเนี่ย 2,500 บวกบวก อันนั้นเป็นเซตเมนู แต่อันนี้ผมสั่งเป็น à la carte นะครับ มาดูอันแรกเลยที่ผมอยากแดกมากที่สุดนี้ มัสมั่นขาแกะนะครับ ทั้งขาเลย นี่ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาตุ๋นนาน 48 ชั่วโมงเลยนะครับ ตุ๋น 48 ชั่วโมงเลย เดี๋ยวเราก็มาดูว่า โอ้โห มันจะเปื่อยแค่ไหน นะ ต่อไปก็เป็นแกงคั่วปู นี่ แกงคั่วปูแบบทางใต้นะครับ แบบนี้เลย นี่เป็นเนื้อปูเลยนะ แล้วก็เป็น หมู เอ้ย ไก่ย่างกอและนะครับ ของทางใต้เขาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือไก่ย่างที่เขาเอาน้ำกะทิ แล้วก็พริกแกงไปย่าง แล้วก็เท เหมือนเอาพริกแกงเนี่ย ย่างด้วย ก็คือเทด้านบนนั่นแหละ ไก่คั่วพริกแกงนั่นแหละ แล้วก็นี่ เป็นกะปิ เป็นกุ้งผัดกะปินะครับ ของโคน เขาก็บอกว่าทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เลือกสรรแต่วัตถุดิบที่ดีมานะครับ รังสรรค์เมนูโดยเชฟกระทะเหล็กเลยนะจ๊ะ แต่ละเมนูเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็น ปลาบ่วง ปลาบ่วงเนี่ยมันก็เป็นเมนูของทางเหนือเขา นะครับ ปลาบ่วงเนี่ยมันก็หมายความว่าปลาไปย่างอะไร ปลาไปทอดนี่ก็จะมีปลาสลิดก็จะรวมหลายๆปลาเข้าไป นะครับ ปลาสลิดแล้วนี่ปลาอะไรวะนะ นี่ก็คือ ปลานิลเนี่ยปลานิล และนี้เนี่ยก็คือปลาช่อนที่เป็นลูกปลาช่อนน่ะ จะเป็นลูกปลาช่อนเนี่ยตัวเล็กๆหน่อยอ่ะแล้วก็มาพร้อมน้ำจิ้ม นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นออเดอร์ของเขาที่ทางร้านเขามีให้ก็เป็นเมี่ยงคำ อ่ะอันนี้ก็เป็นข้าวของทางร้านนะครับ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะเขาหุงจากน้ำมะพร้าวอ่อนนะ มีกลิ่นเว้ย และถ้าใครจะกินข้าวหอมมะลิเขาก็หุงจากน้ำมะลิด้วยเช่นกัน โอ้โห ผมเคยกินนะ ร้านอาหารประเภทเนี้ยที่ โรงแรมเมโทรโพลิสแตนนะครับ ชื่อร้านอาหารน้ำก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกัน แต่นั้นเป็นของฝรั่ง ที่ได้ระดับมิชลินที่ประเทศอังกฤษด้วยนะ แต่ที่เนี่ยเป็นของคนไทยเปิดมา3 ปีแล้ว ของ คุณชาคริตและก็เชฟกระทะเหล็กนะครับ ที่เป็นหุ้นส่วนอยู่ อ่ะ ลุยเลยดีกว่า อันดับแรกเลยก็ต้องออเดิร์ฟก่อนนะครับ เมี่ยงคำ ผมแดกอย่างนี้เลย ก็ต้องกินอย่างนี้นะ กินถูกป่าวะ ปกติผมก็คือใส่ไปเลย อ่ะ ไม่เป็นไร ใส่แม่งพร้อมกันเลยดีกว่า <laughs> ก็ทั่วๆไป เมี่ยงคำ มันมีความแตกต่างที่สับปะรดที่เพิ่มเข้ามาแค่นั้นเอง ดูต่อ อะไรดี ข้าวดีกว่า ไรซ์เบอร์รี่ กับน้ำมะพร้าวอ่อน มีเนื้อมะพร้าวมาด้วยนะ ผมชิมข้าวเปล่าๆนะครับ ว่ารสชาติมันจะแตกต่างกับ ข้าวทั่วไปยังไง ก็ไม่ได้มีอะไรที่ มันว้าวอ่ะเฉยๆอ่ะมันก็ หอมกว่าแค่นั้นเองนะ ก็คงได้แค่ความหอมอ่ะรสชาติคงไม่ได้อ่ะอันนี้เป็น ไก่กอและทางใต้ส่งเข้าประกวด หอมเครื่องแกง ด้วย หอมพริกแกงพริกแกงเขาหอม พริกแกงนี่ โดดเด่นเลยก็คือกลิ่นมาก่อนเลย ต่อไปผมจะแดกอันนี้ดีกว่า เอากุ้งกะปิฮองโคนหน่อยใส่กระเทียมโทนด้วย นะครับ มีกระเทียมโทนด้วย ไม่ทันไรข้าวหกแล้วแหละ ดีนะมีผ้า <laughs> ไม่งั้นมันก็ตามฟอร์มเสื้อเลอะ จัดเลยดีกว่าคำใหญ่ๆทางตรงไม่ต้องอ้อมนะครับ เมนูขนาดนี้แล้วต้อง จัดเต็ม หอมกะปิ ออกเผ็ดนิดๆมีกระเทียมโทนด้วย เรียกว่ารสชาติเนี่ย แบบไทยๆเลยรสชาติวัตถุดิบดีจริง กลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อมเข้มข้นอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าจางๆนี่ไม่ใช่รสชาติเข้มข้นเลย ถือว่า โอเคเลยนะหกอีกแล้วอะไรวะ อร่อยนะผมชอบกะปิอ่ะ กวาดข้าวแม่ให้หมด อ่ะต่อไปแกงคั่วปูดีกว่า อันนี้ก็เป็นแกงคั่วปูของทางใต้นะครับ ส่งเข้าประกวด นี่เป็นอาหารไทยทุกภาคเลยนะ นี่ คั่วปูก็ต้อง จัดปูแบบเนื้อปูล้วนๆเนี่ยเนื้อกันเชียงปู ก็ถือว่าในตัวปูเนี่ยก็จะมีเนื้อกันเชียงปูเนี่ย ที่มันจะเยอะที่สุดแล้ว อุ้ยผ้าหลุดอุ้ยข้าวหกของครู จะเป็นผู้ดีสักวันไม่ได้เลยเหรอเนี่ย เอาจัดไป เนื้อปูเต็มๆ เข้มข้น อาหารก็ ไม่ถึงกับเผ็ดมากนะ กินได้คนไทยกินได้แต่ผมว่าที่เนี่ยเขาคงเน้นพวกต่างชาติด้วยเพราะแถวเนี้ย คนญี่ปุ่นอยู่เยอะมาก ก็เป็นร้านอาหารไทยที่แบบคงอนุรักษ์ความเป็นไทยอ่ะ อนุรักษ์ความเป็นไทยไว้ นี่ผมก็ซัดเลย รสชาติก็คงจะไม่เผ็ดโดด ถึงขนาดกินไม่ได้อะ ลอง ปลาบ่วง ลูกปลาช่อนอ่ะ ไอ้ลูกคอกประมาณนี้ แดดเดียวเข้าไปตากแดดเดียวแล้วก็มาทอด ใช่ไม่ได้ย่างผมพูดผิด ออกเค็มๆชอบแดกปลาต้องใช้มือ ใช้ช้อนไม่ได้แดกหรอก เนื้อหายหมด อร่อยดี อ๋อลืมใส่น้ำจิ้มเขาไม่เป็นไร ไม่หรอก ปลานิล อย่างนี้เลย มันต้องเปรี้ยวแน่ๆเพราะใส่เยอะแต่ไม่เป็นไรผมชอบแดกแบบนี้ มีปัญหาป่ะ <laughs> นี่ก็ธรรมดาทั่วไป ปลาบ่วงอ่ะ มันคือเอาปลาหลายชนิดมารวมกัน เขาเลยเรียกชื่อว่าปลาบ่วงจริงๆก็คือปลาแดดเดียวธรรมดานั่นแหละ มันก็กินกับยำมะม่วง ต่อไป เมนู ที่ผมรอคอย <laughs> หลายคนคงรู้ว่าผมเนี่ยโคตรชอบกินแกะเลย นะครับ นี่ใบกระวานนี่ น้ำก็ มีถั่วนะครับตามสูตรของมัสมั่นเนี่ยมันต้องมีถั่วด้วย นะ เอาละ แดกเลยลองชิมน้ำก่อน ออกหวาน รสชาติออกหวาน อ่ะกินเนื้อ จะเป็นที่ ไอ้นี่เกินไปไหมถ้าผมจะพอดีผมหั่นแล้วมันไม่ค่อยเข้าอ่ะไม่ค่อยออกอ่ะ ผมหั่นทั้งด้านนี้ดีกว่าใจจริงอะผมอยากยกแล้วก็ ปวดโรเสื้อจังเลยอ่ะ ขอคำหนึ่งได้ไหมอยากมากน้ำลายแตกเลยไอ้เหี้ยเอาดู เดี๋ยวราดน้ำก่อน ราดน้ำราดน้ำ นี่ นี่เลย บริเวณที่ผมจะ ใช้ฟันของผมอะกัดมัน <laughs> 1 2 3ลุย นุ่มจริง นุ่มนุ่ม น่าจะผ่านการตุ๋นมานานจริงอะแต่ว่าผมไม่รู้ว่า48 ชั่วโมงจริงหรือเปล่านะร้านเขา present มาเป็นแบบนั้น ขออีกคำนะ ผมชอบนะมัสมั่นแล้วเอามาทำเอาเนื้อแกะมาทำ แต่อย่างเดียวติดหวานไปหน่อยแต่อาจจะเป็นรสชาติที่ ดั้งเดิมของเขาของทางร้านเขา present ออกมาแบบหวาน แต่โดยรวมถือว่าอร่อยแต่ตัวผมเองอ่ะเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะผมไม่กินหวานอยู่แล้ว นอกนั้นเนี่ยอาหารเนี่ยรสชาติก็คือไทยๆ มีปลาบวงเท่านั้นแหละที่ว่า รสชาติก็คือทั่วไปเลยชาวบ้านทำก็รสชาติเนี่ยผมดูแล้วนะแต่เขาก็คงแบบ present ออกมาให้มันเป็นอาหารพื้นบ้านจริงๆเพราะว่าชื่อสยามวิสดอมอะ cuisine เนี่ยมันก็คือคำว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นแหละ ก็คือเอาอาหารจากท้องถิ่นนู่นท้องถิ่นนี่มานะฮะเพราะอย่างลูกปลาช่อนเนี่ยก็ยังหายากเหมือนกันนะ เนี่ย ก็ เอาเป็นว่า อร่อยนะ ในรสชาติไทยๆเดี๋ยวรอดูราคากันดีกว่า ว่าราคาจะเป็นยังไงแต่รับรองว่า ไม่ถูกนะครับ รอแป๊บเรามาตบท้ายกันที่ขนมไทยๆนะครับอันนี้เป็นไอศกรีมเขาเรียกไอศกรีมนะกอไก่นะ ไอศกรีมมะพร้าวอ่อนนะจัดจานซะสวยเลย แล้วก็อันนี้นะครับขนมโค ไข่เค็มน้ำกะทินะครับคล้ายๆบัวลอยกลิ่นหอมนะเตะดั้งหักเลยนะเนี่ยกลิ่นลอยมาเตะจมูกผมเนี่ย อ่ะผมขอ จัดนี้ก่อนเลย ก็มีบัวลอยด้วยอยู่ข้างๆนี่เป็นขนมโคน้ำกะทิ ไข่เค็มข้างในด้วยเขาว่างั้น มาละ ดูซิมีไข่เค็มไหม ไข่เค็มป่าวะ ไม่ใช่นี่ มันเหมือนเป็นไส้นะ ไส้อะไร เดี๋ยวดูก่อน ลองแดกดูว่ามันมีไข่เค็มอยู่ข้างในหรือเปล่า อร่อย ข้างในเป็นไส้มะพร้าว ไม่มีไข่เค็มแต่เห็นในเมนูเขียนว่าเป็นไข่เค็มด้วย อ่ะ ไม่เป็นไร ดูราคากันราคามาแล้วนะครับ ฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ไก่กอและนะครับ 190 บาท แกงคั่วเนื้อปูใบชะพู 690 บาท มัสมั่น ขาแกะ 48 ชั่วโมง 750 บาท ปลาบ้อง เอ้ย ปลาบ่วง <laughs> เนี่ยปลาบ้องวะ ปลาบ่วงนะครับ ที่มีลูกปลาช่อนเมื่อกี้เนี่ย 390 บาท แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะ หุงด้วยน้ำมะพร้าว 170 บาท 2 โถนั่นน่ะ แล้วก็กุ้งผัดกระเทียมโทน กะปิของโคน 490 บาท ขนมโคเมื่อกี้ที่ผมแดกเข้าไป 150 ไอศกรีมเมื่อกี้ 80 บาทนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าขวดละ 50 บาทนะครับ รวมๆแล้วก็ บวกกับ แวต 7% ด้วย แล้วก็ service charge อีก 10% ก็ 3,500 กว่าบาท นะครับ ก็ เอาเรื่องอยู่ ก็เอาเป็นว่า อาหารที่นี่เนี่ยรสชาติก็ เขาก็พยายามจะรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของไทย แต่ผมว่าเขาก็ขาดในเรื่องของรสชาติความเผ็ด ยังเกรงใจคนต่างชาติอยู่ ซึ่งมันก็แน่นอนแหละ มันอยู่ที่ทำเลเขาด้วย เขาอยู่ที่ทำเลสุขุมวิท 31 เขาก็ต้องเกรงใจ เพราะลูกค้าที่เท่าที่เห็นเนี่ยก็เป็นชาวญี่ปุ่น เมื่อเย็นผมก็ไม่รู้ แต่ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ของไทยแล้วกัน สำหรับผมคนไทยก็ ยินดีที่เขาได้มาทำร้านแบบเนี้ย เพื่อ อาหารไทยมันจะได้ไปไกลดังไปทั่วโลก แต่ส่วนตัวเองเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ชอบรสชาตินี้เท่าไหร่ เพราะมันเป็นรสชาติที่กลางๆมาก แต่ว่าของเขาดีจริงนะครับ ด้วยราคาด้วยอะไรด้วยก็ ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ว่าถูกหรือแพง ผมไม่รู้อะ ผมว่าตัดสินใจกันเอาเองแล้วกัน นะ เพราะร้านเขามีการลงทุนมีอะไรพวกนี้ เอาเป็นว่าผมก็มาแดกเป็น ประสบการณ์ ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วกันที่ได้มากิน อาหารที่เป็นรสชาติฝีมือจากเชฟกระทะเหล็กเชฟของไทยนะครับ แล้วก็อนุรักษ์ความเป็นไทย ไปต่อไปเราไปลูกทุ่งลูกทุ่งของเราตามบ้านนอกดีกว่าเว้ยถ้าแนวถนัดอย่างนั้นดีกว่า <laughs> แนวหรูๆไม่ค่อยชอบแหละไปแล้วครับสวัสดีครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะครับ เสียเวลาตามผมเปล่าๆถ้าไม่ชอบอ่ะสวัสดีครับ